สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำแซนวิชทูน่านะคะ ทำได้ง่ายๆค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบนะคะ มีขนมปังโฮลวีตค่ะ ทูน่ากระป๋องค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็จะมีมายองเนส แล้วก็กุ้งหวานค่ะ ค่ะไปทำกันเลยนะคะ ตักทูน่ากระป๋องนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มายองเนสนะคะ ใช้ยี่ห้อนี้ รสชาติอร่อยค่ะ มายองเนสใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนหัวหอมนี่ประมาณสัก 3 ช้อนโต๊ะค่ะ หรือตามชอบได้เลยนะคะ ค่อยๆคนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ทูน่ามันจะค่อนข้างแน่น แล้วก็กดๆบี้ๆเขานะคะ แล้วก็คนทั่วๆ เมื่อคนเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปอบในไมโครเวฟนะคะ ไฟ 800 วัตต์ค่ะ นาทีครึ่งนะคะ ค่ะ อบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างแซนด์วิชนะคะ อันนี้ขนมปังโฮลวีตนะคะ แล้วก็ตักไส้ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปแบบหนาๆแน่นๆเต็มๆได้เลยนะคะ ไส้เยอะๆก็จะอร่อยค่ะ แล้วก็วางขนมปังอีกแผ่นหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ที่เหลือลงไปค่ะ ก็จะเพิ่มความอร่อยด้วยกุ้งหวานนะคะ มันจะมีรสชาติหวานๆเค็มๆค่ะ ก็ค่อยๆวางเรียงทั่วๆ ถ้าใครไม่มีกุ้งหวาน จะลองใส่เป็นกุนเชียงก็ได้นะคะ ก็กุนเชียงก็จะมีรสออกหวานเค็มเหมือนกันนะคะ เนี่ยพอเราเรียงกุ้งหวานทั่วๆอย่างเงี้ยมันก็ช่วยเพิ่มสีสันแล้วเวลาทานมันก็จะแบบเสริมรสชาติของทูน่าให้อร่อยมากขึ้นค่ะ เอาขนมปังวางอีกชั้นหนึ่งนะคะ มาแล้วเดี๋ยวเรามาตัดแซนด์วิชนะคะ ก็จะทำเป็นตัดแบบสามเหลี่ยมนะคะ นะคะ ดูข้างในกันนะคะ ดูไส้แน่นมาก น่าทานมากๆ ค่ะ แล้วก็ถึงเวลาชิมนะคะ ชิมก่อนนะคะ รสชาติอร่อย เพราะว่ามันมีทูน่ามายองเนส แล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็ยังมีตัวกุ้งหวานที่แบบ มันเสริมรสนะคะ ทำให้แบบ แตกต่างจากแซนวิชทูน่าทั่วๆไปด้วยค่ะ มีความเค็มๆหวานๆหอมกุ้งมาด้วยค่ะ ก็เพื่อนๆลองไปทำรับประทานดูนะคะ อร่อยมากค่ะ ทำง่ายๆด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ